แนะนำ Lau Thai ครับก็เป็นอย่างนี้ครับที่ Lau เนี่ยเขาขายอยู่ที่ ราคาประมาณเก้าสิบบาท Lau Thai ก็ประมาณร้อยบาทนี่ Lau Thai ก็จะมี หลายอย่างรวมกันรวมมิตรแล้วมีมาม่าให้นะครับก็อันนี้ก็ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่วนอื่นๆก็สั่งเพิ่มได้ครับจะสั่งไข่สั่งอะไรพวกนี้ครับ เป็นร้าน Lau นะตอนนี้ MrHotsia อยู่ที่ Bic C Bic C ที่เมืองวินนะครับ กำลังจะกิน Lau Thai นะครับกินแบบชาวเวียดนามเขากินกัน ก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มามาม่าให้ ถอดหมวกก่อน มีมาม่าแล้วมีที่จิ้มอย่างนี้ แล้วก็มี อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะจุดให้นะครับ Bic C ปุ๊บเรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยดี ก็ไม่มีอะไรมากครับพอน้ำเดือดก็ใส่ไป ไม่มีนะ ไก่เดือดยากก็ใส่ไปก่อน ปลาหมึก มาม่า เขานิยมกินแบบนี้กันนะที่นี่ไม่ พวกข้าวราดแกงไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็เลยเห็นผักมันเยอะก็เลยกิน Lau ครับ <laughs> กินเน้นผักครับไม่ค่อยมีอะไรมาก ให้กุ้งมาตัวหนึ่งครับ ก็ยังไม่ใส่หมดทีเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรอ ตรงนี้แป๊บหนึ่งรอพร้อมกันก็ได้ครับ รอครับ ก็ถ้ามาเวียดนามอย่าลืมมาหากิน Lau นะที่ฮานอยก็เยอะทุกที่จะมีหมดครับ ถ้าเกิดว่ามากัน สามสี่ คนแล้วขายเป็นชุดชุดหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับผมก็ลองกินมาหลายที่ครับกินที่ เอ่อ เซินลาถ้าเซินเลอไม่ได้กินกินที่ ซาปาฮานอยครับ ใกล้เดือดละเดือดแล้วผมก็กินได้แล้วครับ รอครับชมวิวไปแล้วกัน ข้าวเที่ยงผมยังไม่ได้กินนะครับตอนนี้เวลาก็ บ่ายสามของวันที่สอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า MrHotsia ครับอยู่ที่เมืองวินบิ๊กซีที่เมืองวิน เป็นเมืองหลวงของจังหวัดแหงอันนะครับ ประเทศเวียดนามครับอยู่เวียดนามกลางตอนเหนือสุดตอนเหนือตอนเหนือไม่สุดเลย ก็อยู่ห่างจากท่าแขก ประมาณสองร้อยห่างจากกันประมาณสามร้อยกิโลเมตรนะ ก็เดือดแล้วครับก็คงจะได้เริ่มเวลาชิมดู มาม่านี่ต้องออกมาก่อนนะผมว่าเพราะว่า เอาไว้นานเดี๋ยวมันจะ ใส่ไข่ก่อนนะครับแป๊บนึง แล้วก็ตามระเบียบครับไม่มีช้อน ต้องไปหาเอาเองครับให้ผมไม่รู้ว่าช้อนมา ต้องไปหยิบช้อนเอาครับแป๊บนึงครับ ชิมก่อนแล้วกันครับผมไม่ถ่ายให้ดูครับผมไม่ถนัดจริงครับ คิดว่าช้อนจากไหนอ่ะ ช้อนจากไหนมา
เอาข้าวไหม
เดี๋ยวผมจะสั่งแบบคุณจิ๊บมาชามหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะ
สี่หมื่นแปดผมว่าแพงแต่ว่าร้านเนี่ยมันมีเหมือนกัน สองหมื่นอ่ะมันน่าจะได้ข้าว
เหรอ โหร้อนมาก ผมไม่เอาแล้วข้าวมีนี่ก็ไม่หมดแล้วครับ อืม มันร้อนครับ อร่อยไหม ซุปก็จะได้
เก็บข้าวไว้ให้ผมเดี๋ยวผมไปข้างใน
อืม
ฝากไว้นะ
อืม ต้องกินอย่างตั้งใจ มันร้อนไปหน่อยครับเลยสะดุด
Mời nhân viên quầy mỹ phẩm, quầy thực phẩm ngọt xuống vào nhận hàng. Xin mời nhân viên quầy mỹ phẩm, Của ngon nhà hàng.
สรุปว่า อร่อยนะแต่ว่าต้องใช้เวลารอให้มันเย็นก่อน ผมคงปิดกล้องก่อนนะครับ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาขออนุญาต กินคนเดียวนะครับ เติมให้อีกครับ ตายเลยจะเอาร้อนถึงไหนเนี่ย แต่บริการดีมาก โอเคครับเดี๋ยวผมกินเองแล้วกันครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับจะอร่อยสุดๆเออไม่ถึง เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ